สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับคลิปนี้อยู่กับงานจานวงเดือนนะครับจานวงเดือนเล่นอย่างไรนะครับ ยืนได้ฟันได้เรียกได้นะครับให้ขึ้นคู่ขึ้น11ขึ้นตองได้หมดนะครับ สั่งขึ้นตองตอง6นะครับสั่งให้ขึ้น5 4 2 11ได้สั่งให้ขึ้นตอง เปลี่ยนมาเป็นตองเอี่ยว สั่งให้ขึ้น11 11 5 3เม็ดนี้ก็3 5 3 3แรงไปเอาใหม่5 3 3ได้นะครับต่อไปสั่งให้ขึ้นเป๋า6เป๋า6 4 4 3ยกแรงไปหน่อย กลับมาก่อน4 4 3นะครับต่อไปให้ขึ้น6 4ตัวนี้ยืน แล้วตัวนี้สั่งเอี่ยว นะครับ6 4เอี่ยว กลายเป็น6เอี่ยวเอี่ยวนะครับ ได้นะครับตัวนี้สั่ง4ตัวนี้สั่ง5ตัวนี้สั่ง2 5 4 2ได้นะครับ กลับมาเรียกเป๋า6ได้เรียกคู่เรียกตอง ได้หมดนะครับ เรียกคู่เรียกตองได้หมดกลับมาเรียกเป๋า6 9 6เข้ามาด้านใน นะครับต่อไปก็ล้มเข้าสั่ง5สั่ง4 2นะครับ เป็น5 4 2นะครับเล่นได้นะครับคัดได้นะครับชุดนี้ก็เป็นลูกขยันคู่11นะครับต้องหาแรงหน่อยนึงนะครับ หาแรงหน่อยนึง นะครับเพราะว่างานเพิ่งเสร็จนะครับ งานตัวจานนะครับเดี๋ยวผมก็อุดตูดเพิ่มให้นะครับตัวนี้ก็เป็นลูกงานสามารถคัดคู่คัดตองคัด11หรือจะยืนก็ได้ยืน ผมสาธิตวิธียืนให้ดู เวลายืนนะครับไม่ต้องหันขั้ว6หรือเอี่ยวเข้าในนะครับให้หัน2หรือ5เข้าในนะครับ มันจะเป็นยืนนะครับตราบใดที่หัน6หัน6หรือเอี่ยวเข้าไปนะครับ นี่ผมหัน6เม็ดนี้เป็น6เม็ดนี้เป็นเอี่ยวเม็ดนี้ยืน ก็เป็น6 4เอี่ยวนะครับประมาณนี้ลองเอาวิธีนี้ไปพลิกแพลงเล่นแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ